เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนูยำไก่ครับผม กับไก่ไก่บ้านที่เราต้มไปแล้วก็ฉีกเนื้อนะครับผมน้ำซุปครับผม ผักแพรว สะระแหน่ต้นหอมแล้วก็นี่ครับผมพริกลาบจากเมืองเหนือครับเมืองแพร่ครับผม ยำไก่ครับผมแซ่บๆอาหารเหนือครับพริกลาบใส่ลงไปเลยครับผม พริกลาบเจ้านี้อร่อยเลยครับผม แล้วก็ ปรุงเลยครับผมผงนัวผงนัว รสดีครับผม น้ำปลา แล้วไก่ที่เราสับไปแล้วครับโอ้ที่เราฉีกเนื้อไปแล้วไก่ ก็สุกไปแล้วนะครับผมไก่สุกแล้ว แล้วก็นี่ครับผมผักไผ่หอมด้วนภาษาเหนือนะครับผมผักแพรว ต้นหอมสะระแหน่ครับผม เออ โดนโดนโดน นี่ครับ มะนาวครับผมปิดแก๊สปิดอะไรเรียบร้อยนะครับผม พร้อมเสิร์ฟยำไก่ครับผม สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับเสนอเมนูยำไก่นะครับผม ยำไก่พริกลาบจากเมืองเหนือ เขาด้วยกันนะครับพี่น้อง โอ้ลำแต่แต่ ต้องข้าวเหนียวครับ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียว หอมผักแพรวพี่น้องผักแพรว โอ้แซ่บหอม หอมผักแพรวหอมพริกลาบ อืม ทำแต่แต่เนอะแซ่บครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผม ครับ เดี๋ยวจะห่อกระติบข้าวไปกินไปกินที่ทำงานนะ <laughs> เดี๋ยวคนบริษัทตะลึงเลย ไตครับไต เพิ่งแต่ว่ากินไตมันปึกมาแม่นอยู่บ่ เป็นการพูดที่กลัวเด็กยังกิน พริกลาบก็เด็ด ถึงเครื่องถึงเครื่อง ร้อนเผาร้อนเผา เอาติดมือเนี่ย อาหารเหนือมันใช่ พริกหลานเครื่องหอม หอมมะแขวน มีรสชาติเผ็ดนะมั้ย เดี๋ยวว่ากันเด้อพี่น้อง ติดมือติดมือ อากาศนี่จะปนเสีย ปนป้าพริกดิบพริกดิบขัวโอ้ บรรยากาศตอนดำนา <coughs> ที่พักอยู่พ้น จะปนกบหน่อย <coughs> จะกบหน่อยจะหัวกยัง ปนรวมกันโอ้แซ่บครับ กับ ผักกาดหน่อย <coughs> ข้าวเหนียวสิจุหลายบ่ได้ครับผมเดี๋ยวง่วงนอนครับผมเดี๋ยวทำงานต่อ วันนี้มาทำงาน เดี๋ยวกินเที่ยง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ยำไก่ยำไก่ยำไก่เมืองหรือยำไก่บ้านครับผม แซ่บๆหอมๆเดี๋ยวจะกินอีกเมื่อนะครับนี่ คลิปหน้าบอกกันใหม่เด้อพี่น้อง ครับเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผมมีอาหารยังกระสือ ก็ติดตามครับผมคลิปหน้าบอกกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวกินไลฟ์ไปไหนครับไปทำงานอยู่ห่วงนอนครับ